เลือกจกเต็มที่เลยลูก เออ ไปเข้าสวนกันค่ะ เด็ดดอกทุเรียนออก ไปเข้าสวนเข้าสวน แล้วก็ว่าจะเลยไปดูหอยจุ๊บหอยขม ให้เด็กด้วย เด็กปูด
เองแค่หนึ่ง
บัวหิมะ นี่ค่ะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว บัวหิมะ บัวหิมะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้กินหัวละ แม่เอาตะเข่งมาใส่หมากด้วย แม่ทำไมไม่วางเข่งไว้เนี่ย อ๋อ เอ๊ะไอ้มืดไปไหนเนี่ยทำไมไม่มา
ไปกับอาเจนนะ
อ๋อ ไอ้มืดไปส่งอาเจนไปร้านค้า
ไอ้หนูเนี่ยเอาไว้เอามาใส่ดอก เอาออกแล้วก็เอาไว้ที่เป็น หนูนี่วะ
เอาออกหมดเลยเหรอ
เอาคือพวงที่มันออกแล้วก็เอานี่ไว้
อ๋อ
มันจะได้เป็นรูปรวม
พาเดินดูดอกทุเรียนด้วยค่ะ มันปีนี้มันมีหลายรุ่นจังเลยอะ ไอที่ออกก่อนมันก็เริ่มเป็นดอกมะเขือพวง เอ้ยเป็นลูกมะเขือพวงแล้ว นี่ครับ แล้วก็เนี่ยรุ่นหนึ่ง เนี่ยรุ่นเนี้ยเต็มเลย มีหลายรุ่น มีเงาะ เดี๋ยวจะพาไปดูดอกเงาะด้วยค่ะ นี่เงาะเรา ปีนี้น่าจะเอาไว้ปีสุดท้ายแล้ว เพราะว่าสูงมาก ประมาณ4 เมตร กว่าๆ5 เมตรได้แหละ พ่อขึ้นไม่ไหวแล้วค่ะ ขึ้นลำบาก แล้วก็กิ่งค่อนข้างที่จะเปราะด้วย นี่ค่ะทุกคน นี่มันออกช่อแล้วค่ะ นี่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  นี่คือดอกเงาะนะ เดี๋ยวมันจะเป็นดอก
เห็นนี่เนี่ยเป็นดอกเป็นไข่ปลาแล้ว
เออฝั่งนี้เป็นดอกแล้วค่ะ
เห็นชัดละ
ฝั่งนี้เป็นดอกแล้วนี่เห็นไหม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 
ดอกมันเป็นลูกสุดแล้ว
นี่ แล้วก็มีเป็นลิ้นจี่ด้วย มีเป็นลิ้นจี่ก็คือเป็นลูกเล็กๆแต่ว่าสุกสีแดงๆ ต้นนี้ก็ใหญ่แต่ว่าต้นนี้เหลือไว้ต้นนี้ต้นหนึ่ง เนี่ยค่ะ นี่ออกช่อแบบนี้ <coughs> มันจะเป็นดอกนะคะทุกคนไม่ใช่ใบไหม้นะ <coughs> โทษค่ะ เนี่ย ไม่ใช่ใบมันเสียนะมันกำลังแตกช่อนี่ไง นี่ แตกช่อเงาะ เออช่อดอกช่อลูก <coughs> ค่ะ แถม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  แตกเยอะอยู่ ไป ดูหอยให้น้องปูดกัน ลมเย็นจัง นี่กระทุเรียนอันนี้อะไรนะแม่
กระดุมจ้ะ
อันนี้กระดุมมูดูดอกเขียวปีเลย สีไม่เหมือนกันนะคะทุกคน นี่กระดุม ดอกจะเป็นสีเขียวเขียวปิดเลย พวงถ้าเป็นหมอนทองจะเป็นสีน้ำตาล <coughs> ถ้าหมอนทองจะเป็นสีน้ำตาลถ้ากระดุมจะเป็นสีเขียว ไปดูหอยให้เด็กกัน นี่ปลาผักกูด นี่ต้นสตอ <coughs> สตอข้าว นี่เงาะสีทอง เงาะทำเงาะกระป๋อง อ้าว มันแก่แล้วนะนี่แม่ เออมันแก่แล้วยังไม่ตัดเพราะว่าไม่มีใครกินที่บ้าน ไม่มีใครกินสักคน ไปซะ นี่นะคะ หลังบ้านหลังสวนของเรา ทางเข้าไปข้างในนี่ก็สวนเหมือนกัน สวนอา แล้วก็ ข้ามฟากตรงนี้ไปข้ามป่าตรงนี้ไปก็จะเป็น สระ <coughs> นี่ต้นมังคุดมังคุด มังคุดยังไม่ออกดอกเลย มาถึงหอยเด็กแล้ว โอ้ ทำไมใบพุนนี้ มันมีให้ไหมล่ะ เนี่ย
นั่นน่ะหอยดำไปหมดน่ะลูก
ตัวน้อยๆนะ
จ้ะนั่นแหละหอย
มันตัวมันน้อยอ่ะ
มันยังเล็กอยู่ มีตัวใหญ่ไหมดูสิ หอยออก
เฮ้ยเจอ
อยู่บน
โอ้ย หัวเกือบทิ่ม เด็กปูดชอบกิน
นี่มันตัวนี้
มีแต่ตัวน้อยๆค่ะทุกคน สตอ ทุกคนเห็นพวงสตอไหม นั่นพวงสตอ เฮ้ยนี่ก็สตอ นี่บนหัวเรานี่ก็ใช่
โอ้ บอกว่าวันนี้ลมจะแรงแรงจริง
แล้วก็กำลังเป็นดอก นี่ดอก ว้าว จะได้กินสตอแล้ว นี่ค่ะ ตัวใหญ่มันไม่ค่อยมีค่ะทุกคน <coughs> อ้าว ตัวใหญ่ลอยหนูมันเอามาขึ้นมากินเป็นกองเลยเนี่ยค่ะ เนี่ย ทุกคนเห็นไหม นี่รอยหนูมันเอาหอยขึ้นมากิน มันเลยหายาก โอ๊ย ใครมา อาโยดมา อามา อามาสวน ส่วนอาอยู่ข้างในนู่นค่ะ เดี๋ยวไปเก็บหอยก่อน ได้หอยแล้ว ได้กระจึงหนึ่ง ก็พออยู่วันนี้ พอน่าจะได้กินได้ สัก ครึ่งวัน แม่ก็ได้ ตำลึง ให้พี่ต่าย เอ๊ะในป่าบอนนี้น่าจะมีเนาะ แต่ว่าน้ำมันไม่ใสอ่ะ ตรงนี้เคยได้ปลาช่อนตัวเท่าขาเลย น่าจะไม่มีแล้ว ไป ได้หอยแล้วเดี๋ยวกลับบ้าน กลับบ้านค่ะ กลับเข้าบ้านเอาหอยไปให้น้องดีฝ่า ตอนนี้น้องยังอยู่ในบ้านอยู่นะคะ อยู่ในกรงเขา ไปค่ะ ฝากคลิปนี้ไว้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วก็กดติดตามกระดิ่งด้วยนะคะ แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป บ๊ายบาย ได้หมากติดมือกลับไปด้วย พร้อมผักพี่ต่าย ไป เข้าบ้านเข้าบ้าน
ลมแรงวันนี้ลมแรงอีกแล้วเขาบอกว่าเช้านี้ลมจะแรงจันทบุรี วานอา
นี่เอาหอยมาให้เด็กค่ะเทเลย นี่ หอยใหญ่น้องก็มี นางไม่กินมีหอยน้อยด้วยนี่เอาเลือกเอาเลย เลือกจกเต็มที่เลยลูก เออ เป็นไงดีไหมหอยจุบก็มี หอยเชอรี่ก็มี หอยนาก็มีหอยโข่งก็มี เออจกไม่ถูกเลยเนาะว่าจะจกตัวไหนเลือกไม่ถูกเลยอะ เอาไปที่ผ้าลูกเอาไปที่ผ้านู่นเดี๋ยวมันร่วง โอเคไหม โอเคไหม ชอบไหม ชอบไหมชอบไหมไปแล้วค่ะ นู่นเขาเอาไปวางไว้ที่ผ้าของเขานะคะ แล้วเขาก็จะล้วงเอาตัวหอยออกมา กิน ร่วงลูก เดี๋ยวร่วง แม่ไปแล้วนะ บ๊ายบายก่อน ปูด ไม่สนใจแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย